อรสนะครับซึ่งได้กล่าวเตือนไปยังข้าราชการนะครับที่เข้าร่วมกับม็อบประชาธิปัตย์ซึ่งอาจจะถูกดำเนินคดีตามกฎหมายนะครับตั้งทีมตามความเคลื่อนไหวทุกฝ่ายโดยหวั่นมือที่3ฉวยโอกาสก่อเหตุความรุนแรงครับ พันตำรวจเอกกฤษณะพัฒนเจริญรองโฆษกศูนย์อำนวยการรักษาความสงบเรียบร้อยหรือศอรสเปิดเผยนะครับว่าขอฝากเตือนไปยังข้าราชการกลุ่มใดหน่วยงานใดของทุกกระทรวงทบวงกรมที่ถูกเชิญไปร่วมกับม็อบประชาธิปัตย์ขอให้ใช้วิจารณญาณไตร่ตรองให้ดีหากไปเข้าร่วมกับกลุ่มดังกล่าวอาจถูกตั้งข้อหากระทำความผิดตามกฎหมายอาทิบุกรุกสถานที่ราชการก่อการกบฏและถือเป็นผู้สนับสนุนการกระทำความผิด โดยอยากวิงวอนให้ทุกฝ่ายหันหน้าเข้าหากันเพื่อหาทางออกให้ประเทศไทยตามระบอบประชาธิปไตยก่อนที่เหตุการณ์จะรุนแรงจนกลายเป็นสงครามกลางเมืองอย่างที่หลายฝ่ายกังวลครับ รองโฆษกศอรสกล่าวอีกว่าสำหรับการเตรียมรับมือต่อสถานการณ์ที่จะเกิดขึ้นนั้นทางศอรสได้จัดตั้งทีมคอยดูแลประเมินสถานการณ์อย่างใกล้ชิดทั้ง3กลุ่มหลักไม่ว่าจะเป็นม็อบประชาธิปัตย์กลุ่มแนวร่วมประชาธิปไตยต่อต้านเผด็จการแห่งชาติหรือนปช.รวมไปถึงประชาชน โดยทางศอรสมีความกังวลว่าจะมีบุคคลที่3อาศัยช่วงเวลาดังกล่าวกระทำการรุนแรงปั่นป่วนบ้านเมืองเพื่อหาประโยชน์ส่วนตน นอกจากนี้นะครับแกนนำนปช.ยังได้ขอให้ศอรส รวบรวมหลักฐานการสั่งไล่ล่ารัฐมนตรีเพื่อให้ศาลเพิกถอนการประกันตัวแกนนำม็อบประชาธิปัตย์แล้ว